สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยพระวจนะของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับในเช้านี้อยากจะนำพี่น้องได้ใคร่ครวญในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 21 ถึง 22 ซึ่งเป็นคำอุปมาเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของทาสที่ไม่ยอมให้อภัย ในเรื่องนี้ก็ได้พูดถึง ทาสคนหนึ่งที่เป็นหนี้ แล้วก็ได้รับการยกหนี้ เสร็จแล้วทาสคนนี้ ก็ เป็นเจ้าหนี้ของอีกลูกหนี้คนหนึ่ง ส่วนตัวเขาเนี่ยเขาไม่ยอมที่จะให้การยกหนี้สำหรับลูกหนี้ของเขา เพราะฉะนั้นอุปมานี้ถูกยกขึ้นในตอนที่เปโตรได้ถามเรื่องการให้อภัย ในข้อที่ 21 ถึง 22 เนี่ยเปโตรได้ถามพระเยซูบอกว่า พระองค์เจ้าข้า หากพี่น้องของข้าพระองค์จะกระทำผิดต่อข้าพระองค์เรื่อยไป ข้าพระองค์ควรจะยกความผิดของเขาสักกี่ครั้ง ถึง7ครั้งหรือ ในข้อ 22 พระเยซูตอบว่า เราไม่ได้ว่าเพียง7ครั้งเท่านั้นแต่7ครั้งคูณด้วย70นี่เป็น บทนำหรือว่าเป็น คำถามที่เปโตรถามพระเยซู แล้วก็นำมาสู่คำอุปมาเรื่องทาสที่ไม่ยอมให้ อภัยนะครับ คำถามนี้น่าสนใจมากสำหรับ มุมมองของเปโตร เปโตรเองก็ มีคำสอนที่ตกทอดของเขามาถึงเขาด้วยเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพวกอาจารย์หรือว่าพวกที่สอนธรรมบัญญัติเนี่ย ก็มีกฎเกณฑ์สำหรับการให้อภัย ในสมัยก่อนนะครับพวก ธรรมจารย์หรือว่าพวกรับบีที่สอน เกี่ยวกับ พระคัมภีร์เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะสอนกันบอกว่า เราสามารถให้อภัยคนหนึ่งเนี่ยได้3ครั้ง นะเขาจะสอนแค่ว่าเราสามารถให้อภัยได้แค่3ครั้ง แต่เปโตรถามพระเยซูเนี่ย เปโตรกำลังคิดว่าตัวเองเนี่ยให้อภัยได้มากกว่า3ครั้งก็คือ7ครั้งเขากำลังคิดว่าเมื่อคำถามเขาถามพระเยซูแบบเนี้ยพระเยซูน่า จะตอบว่าใช่หรือว่าน่าจะเห็นด้วยกับเปโตร เปโตรเลยถามแบบนี้ไป แต่คำตอบที่พระเยซูตอบเปโตรเนี่ย พระเยซูไม่ได้ตอบ ตามที่เปโตรคิดแต่พระองค์ตอบอีกแง่หนึ่งและตอบอีกด้านหนึ่งที่เปโตรอาจจะคิดไม่ถึงแล้วก็เป็นคำตอบที่ทำให้เปโตรนั้น งงแล้วก็รู้สึกไม่เข้าใจคำตอบนี้ พระเยซูตอบว่าไม่เพียงแต่7ครั้ง ไม่ได้7ครั้งแต่ว่า7คูณด้วย70ถ้าเรามาคูณกันเนี่ยมันจะเท่ากับ490ครั้งแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า490ครั้งนะครับพระเยซูกำลังจะหมายความว่า เราควรให้อภัยคนนั้น ตราบที่เขา มาขอให้เราให้อภัย หมายความว่าไม่มีจำนวนไม่มีครั้ง ไม่มีเวลาจำกัด เหมือนกับ พระเจ้าให้อภัยมนุษย์นั่นเองพระเจ้าไม่ได้กำหนดว่าจะให้อภัยมนุษย์ กี่ครั้งมนุษย์ทำกี่ครั้งถึงจะให้อภัย แต่ความรักของพระเจ้านั้นเป็น มาตรฐานที่จะทำให้มนุษย์นั้นทำตามความรักของพระเจ้าในการให้อภัย พระเจ้าไม่ได้มีข้อจำกัดในการให้อภัยมนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองตัวเราเองเนี่ย พระเยซูกำลังจะสอนเปโตรและสอนพวกเราด้วยนะครับ เมื่อเรามองตัวเราเองเนี่ย เราทำผิด อาจจะเกิน490ครั้งตั้งแต่เกิดนะครับ พระเจ้าก็ยังให้อภัยเรา ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ากี่ครั้งหรือว่า70คูณได้7เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่แต่พระเยซูกำลังจะสอนว่า เราควรจะให้อภัยเขาตราบที่เขา ขอให้เราให้อภัย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ถ้าเขามาขอให้เราให้อภัยเขาสำนึกผิดแล้วเขาขอให้เราให้อภัยเขาหน่อยเนี่ย ด้วยใจที่เขาอยาก จะขอโทษเรา เราก็ควรจะให้อภัยเขา นี่เป็นความรักของพระเจ้า ที่มาถึงเราด้วย เมื่อเรา เป็นคนบาป เราจะอายุกี่ปีก็ตามแต่เมื่อใดก็ตามที่เรากลับมาเชื่อพระเจ้ากลับมา เชื่อในพระเจ้าเนี่ยขอพระองค์ทรงอภัยบาปของเราตั้งแต่กี่ปีมาบางคนอาจจะเชื่อพระเจ้าตอนอายุ 60-70 แน่นอนนะครับความผิดของเขาเนี่ยมันเกิน490ครั้ง แต่พระเจ้าก็ยังจะให้อภัยถ้าคนนั้น ยอมกลับใจแล้วก็สำนึกความผิด พี่น้องครับเพราะฉะนั้นบทเรียนในเช้าวันนี้ก็อยากจะหนุนใจเราทั้งหลาย อาจจะมีเรื่องบางอย่างอาจจะมีปัญหาบางอย่างอาจจะมีความเข้าใจผิดกับใครบางคนบางอย่าง แล้วเราอาจจะเป็นฝ่ายถูก และเรารู้สึกว่าการให้อภัยเขาคนนั้นที่ ใน อารมณ์ของเรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ยากหรือบางครั้งเราอาจจะตัดสินใจไปแล้วบอกว่าคนคนนี้เราจะไม่มีวันให้อภัยเขา พี่น้องครับให้ความรักของพระเจ้าให้คำสอนของพระเยซูคริสต์ในเช้าวันนี้ ที่พระองค์กำลังจะบอกกับเรา ให้เรามองความรักของพระเจ้าเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่เราจะทำตาม พระเจ้าทรงรักเราแบบไหนพระองค์ทรงให้อภัยเรา มากขนาดไหน เราก็ควรจะทำต่อ คนนั้นที่ เราโกรธเราควรจะให้อภัยเขาถ้าเขามาขอโทษหรือแม้กระทั่งเขาไม่ขอโทษแล้วเรา อธิษฐานกับพระเจ้าเราบอกกับพระเจ้าว่าขอให้เราสามารถที่จะให้อภัยเขาได้ เราก็ควรที่จะทำ พระเจ้าต้องการให้เรา ไม่มีความขัดแย้งหรือว่าไม่มี ความโกรธอยู่ในใจของเรา อาจจะมีปัญหาบางอย่างอาจจะมี ความขัดแย้งบางเรื่องที่เราไม่ได้ก่อหรือว่าเราไม่ได้เป็นคนผิดเนี่ยไม่เป็นไร เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถให้อภัยคนนั้นได้ เราจะมีชีวิตที่ เติบโตขึ้น มันจะไม่มีอะไรมาขวางเราในการที่เราจะเติบโตขึ้นในพระเจ้า ถึงแม้เราเป็นคนที่ถูก แต่เราสามารถให้อภัยได้ นี่จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราจะเติบโตขึ้นเราจะใกล้เป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเจ้านั้นรักเราแบบไม่มีเงื่อนไข เราจะเป็นคนถูกคนผิดพระเจ้าก็รักเรา เราจะไม่เข้าใจพระเจ้ามาก่อนเราจะอาจจะเป็นคนที่ กล่าวโทษพระเจ้าอาจจะเป็นคนที่เคยว่าพระเจ้าอาจจะเป็นคนที่เป็นกบฏต่อพระเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ไม่เคยที่จะ ปิดกั้น การให้อภัยกับเรา เพราะฉะนั้นความรักของพระเจ้าควรจะมาถึงเราแล้วก็ควรจะออกไปแบบนี้นะครับ ในเช้าวันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้คิดถึง ใครสักคนหนึ่ง ในอดีตที่ผ่านมาที่เราเคยรู้สึก หรือว่าตัดสินใจไปแล้วว่าเราไม่อยากจะให้อภัยเขาหรือในขณะนี้เรามี อะไรที่ ขวางอยู่ที่ไม่สามารถทำให้เราให้อภัยคนนั้นได้ เช้าวันนี้ให้เรา อธิษฐานกับพระเจ้านะครับแล้วก็ บอกกับพระเจ้าว่า เราอยากจะให้อภัยคนนี้ แต่ เราอาจจะขาดกำลังอาจจะขาดอะไรบางอย่างอยู่ขอพระเจ้าทรงช่วยเราแล้วสามารถจะให้เราเนี่ยให้อภัยเขาได้ให้อภัยทุกคนได้ที่อาจจะทำผิดกับเราหรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเรา นะครับ อยากจะให้ เราทั้งหลายฝึกฝนแล้วก็ ให้ พระเจ้านั้นจะเป็นแบบอย่างกับเราในการให้อภัยเพราะว่าพระเจ้าให้อภัยเราอย่างไรเราก็ควรจะให้อภัย คนอื่นด้วยนะครับความรักของพระเจ้าเป็นอย่างไรเราก็ควรจะ ตอบสนอง ต่อคนอื่นแบบความรักของพระเจ้าด้วยเช่นกัน ก็หนุนใจแล้วก็ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังพี่น้องนะครับ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่มันยากมากแต่ว่าก็ไม่ได้ยากสำหรับพระเจ้าที่จะทำให้กับเราหรือว่าไม่ยากสำหรับพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะช่วยเราให้อภัยคนอื่นนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้ขอให้เราสามารถที่จะ เป็นเหมือนกับพระเจ้าของพระเจ้าในเช้าวันนี้ได้นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ